สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel การทำงานเพื่อเอาใจใส่ นะ เอาใจสายหูสายตาประชาชนหาความประทับใจในที่สาธารณะ ย่อมมีทั้งคำชมและคำติ ผิดพลาดก็แก้ไขได้ครับทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าไปที่ไหนพี่น้องยังเต็มสนาม สายเจ้าภาพยังโทรเข้าทุกวันเนี่ยแหละคือหัวใจที่สำคัญเลยครับ มีงานเท่านั้นนะครับ ทุกระบบภายในองค์กรถึงจะขับเคลื่อนไปได้นะ อันนี้คือเหตุผลของพ่อบอยนะครับเป็นเหตุผลที่ตรงๆแล้วก็ จับต้องได้และเป็นการโพสต์ที่กล่าวถึงคนหลายๆคนต้องลุกขึ้นมา active นะครับ สายข่าวว่ายังไงประชาสัมพันธ์เพจว่ายังไง องค์กรต่างๆเริ่มเคลื่อนไหวเริ่มที่จะมีพลังกลับมาอีกครั้งนะครับ แต่ก็เข้าใจนะครับเข้าใจอยู่ว่า ไม่รู้ว่าบางคนจะเจอผลกระทบของภัยพิบัติ หรือเปล่านะครับทางเหนือนะในช่วงนี้ก็คือโดนกันหนักโดนกันอ่วมเลยนะครับ ตัดตรงนี้ไปก่อนเอาเรื่องผลงานเราเข้าใจในบริบทที่พ่อบอยเนี่ยได้โพสต์ไว้เข้าใจว่าทุกอย่างมันต้อง ใช้ energy ของตัวเองต้องใช้พลังงานของตัวเองอ้าวแล้วไหนล่ะสิ่งที่ขับเคลื่อนได้ ทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าเงินไงฮะ เงินเท่านั้นไม่ได้หน้าเงินนะครับไม่ได้หน้าเงินแต่ต้องใช้เงิน และเงินเนี่ยจะเยียวยาทุกอย่างไม่ว่า ใครก็ตามแต่ที่ทำงานในองค์กรทุกคนย่อมได้สิ่งที่เท่าเทียมกันถูกไหมครับฉะนั้นทำงาน แบบไม่รับตังค์ไม่รับเงินอันนี้เขาเรียกว่าช่วยเหลือการทำงานอย่างเป็นกุศล ช่วยการกุศลคือไม่รับตังค์แต่โมเมนต์ที่บอยพูดบริบทที่เขาได้ กล่าว ความหมายพวกนี้ออกมาให้ทุกคนได้เห็นนั่นก็คือการที่มีเจ้าภาพที่ชอบที่รัก จ้างไปเล่นจ้างไปให้เขาแบบมีความสุขชาวบ้านเนี่ยบางคนเขารู้ว่าเดี๋ยวบอยมานะครับ เตรียมตังค์ขายของอยู่เก็บเงินก่อนเขาจะได้แบ่งสรรใช่ไหมครับให้มันถูกต้องทุกอย่าง อะไรที่มันลงตัวมันก็มักที่จะมีประโยชน์และดีเสมอนะครับอันนี้ก็คือการประชาสัมพันธ์ในรูปแบบหนึ่งประมาณว่าทุกระบบภายในองค์กรถึงจะขับเคลื่อนไปได้ก็ต้องมีงานงานเท่ากับเงินเงินเท่ากับงานถ้าเราไม่มี passion ถ้าเราไม่มีตำแหน่งหน้าที่หรือไม่มีแม้กระทั่งเป้าหมายทำงานไปก็เหนื่อยไปฟรีๆเหนื่อยเปล่าๆถูกไหมแต่ถ้าทำงานตั้งใจแล้วมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนฉันต้องทำเพื่อครอบครัวฉันต้อง คำดูถูกสบประมาทคำดูถูกของคนอื่นให้ได้และฉันก็ต้องยืนหยัดด้วยลำแข้งของตัวเองให้ได้ไหนงานเอางานมาสิไหนอยู่ไหนเดี๋ยวจะไปทำเดี๋ยวจะไปช่วยนะครับชาร์จพลังงานมันไปชาร์จมันไปนะครับทั้งไม่ว่าจะเป็น convoy ต่างๆแล้วก็ backdrop หรือจะเป็นคนที่ทำงานที่สูงนั่งร้านช่างทุกๆอย่างนะครับหน้าหลังนะแล้วก็รวมถึงศิลปินนักร้องแดนเซอร์เอ่ยทุกอย่างเนี่ยถ้าพร้อม เฮ้ยมันคือความโอเคมากๆมันคือสิ่งที่คนไทยเนี่ยมันต้อง active คนดูประเทศจีนดูประเทศอื่นๆนะครับที่เขา active ตัวเองเนี่ยอาจจะปลุกด้วย การเฉลิมฉลอง celebrate หรืออาจจะ ปลุกตื่นขึ้นมาโดยการที่พนักงานเนี่ยไม่มีความแบบ อ่อนแอปกเปียก นั่นหมายความว่าสัญญาณของความอ่อนแอและปกเปียกเนี่ยนั่นคือความที่คุณไม่อยากทำงานแล้ว คุณเบื่อกับสิ่งเดิมๆแอดดิวเข้าใจนะครับเพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเบื่อกับสิ่งเดิมๆแต่สิ่งเดิมๆเนี่ยมันก็ทำให้คุณทำในสิ่งที่คุณไม่ชอบจนกลายเป็นชอบได้อ่ะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะคุณมีวินัยในการทำงานไงเมื่อมีวินัยแล้วคุณจะรู้เลยว่าไอ้คำคำนี้มันสำคัญมากๆคุณจะทำเป็นโดยอัตโนมัติคุณจะตั้งใจและแข็งแรงกว่าเดิมโดยอัตโนมัติคุณจะโหยกระหายหิวงานมากๆเพื่อคุณจะได้เงินก้อนนี้ไปช่วยเหลือครอบครัวและเอาเงิน ที่ได้มาเนี่ย เอาไปทำให้ครอบครัวมีความสุขนะครับ ครอบครัวแต่ละบ้านไม่เหมือนกันบางบ้านอยู่กันพ่อแม่พี่น้องแล้วก็พี่เขยใช่ไหมครับ หรือถ้ามี ลูกชายก็ลูกสะใภ้อย่างเงี้ยอยู่ด้วยกันแบบรวมกันอยู่เป็นหมู่เลยอะนะฮะอยู่กันหลายคนครอบครัวใหญ่นะครับเราก็ต้องสร้างตัวเองให้ได้นะเราไม่ได้สร้างตัวเองเพื่อหวังว่าเราจะเป็น The Bag นะครับไม่ใช่ The Bag นะแต่เราตั้งใจที่จะทำความฝันให้เป็นจริงโดยการที่ทำให้เราเป็นคนที่มีคุณภาพเมื่อเราเป็นคนที่มีคุณภาพเนี่ยเราจะสอนได้เพราะเขาเชื่อถือในตัวเราเขาเชื่อว่าเรามีเงินเราถึงสอนเขาได้ว่าคุณต้องทำแบบนี้เราไม่สามารถให้คุณได้นั่นคือความเคยตัว มันจะเคยตัวถ้าคุณไม่ลุกขึ้นมาสู้และมีวินัยกับสิ่งที่คุณทำบอยก็เช่นกันแอดดิวชอบบอยศิริชัยตรงไหนรู้ไหม ตรงที่ว่าเขาแบบ อยากทำงานเพื่อเอาใจสายหูสายตาประชาชนนะครับ คือหาความรับใจในสาธารณะย่อมมีทั้งคำชมคำติมันก็หมายความว่าทำงานไปเนี่ยไม่ต้องไปท้อนะไอ้พวกคนติคนว่าคนไม่ชอบมันมีเยอะไม่ใช่ว่าจะเป็นระดับซูเปอร์สตาร์หมอลำแล้วจะมีคนรักทุกคนนะครับบางคนก็อิจฉาหมั่นไส้ไม่อยากให้ได้ดีอะไรอย่างเงี้ยพวกสกัดแข้งสกัดขามันมีเยอะนะครับวงแพรวพราวซันเจอบ่อยนะแล้วก็บอยศิริชัยถือว่าเจอน้อยแต่ก็เจอนะเพราะว่าหนึ่งคือกระพอบอยอ่ะสำเร็จทุกอย่างนะครับมีลูกนะครับลูกก็น่ารักน้องเพชรน้องพลอยแม่แอนก็ นิสัยดีสวยนะครับมีมารยาทผู้ดีมากๆแล้วก็ทำงานก็คือทุกอย่างคือเขาแยกกันลงตัวออดีแบนใจเกินร้อยทุกอย่างมันลงตัวไปหมดมันก็เลยทำให้ ไม่ค่อยจะเกิดเหตุการณ์อะไรที่ไม่ดีมากนักนะครับแต่ที่เอามาพูดในวันนี้นะฮะก็คือชอบในการโพสต์ของพ่อบอย นะครับก็ประมาณว่าคือมันมีทั้งคำชมและคำตินะเวลาไปแสดงที่ไหนอ่ะเขาเข้าใจนะแต่คุณไม่ใช่ไปติเขาฝ่ายเดียวบางครั้งคุณต้องดูโดยรวมด้วยว่าโดยรวมเนี่ยเขาชอบหรือเปล่า ความชอบของคนเรามันต่างกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าไปที่ไหนพี่น้องยังเต็มสนามสายเจ้าภาพก็ ต้องสำคัญเหมือนกันนะอยากให้เต็มสนามอยากให้ปังก็ต้องจ้าง ก็ต้องลองดู บอยเขายังเคยบอกลูกน้องของเขานะครับผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยบอกว่าคนที่เล่นโซเชียลมีเดียหรือทำอะไรที่เกี่ยวกับการโปรโมทหรือการพูดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณหัด ใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์เพื่องานขององค์กรได้ไหมเขาขอแค่นี้นะครับคุณก็ทำให้เขาไปเพราะอะไรคุณคือคนในองค์กรเมื่อเขาได้ดีคุณก็ได้ดีไปด้วยเขาก็จะดึงคุณขึ้นไปอยู่กับเขาด้วยแต่ถ้าคุณแบบ เบื่อจังเลยอยากหางานใหม่อะไรอย่างเงี้ย คุณก็ได้แค่นั้น ได้แค่เบื่อหางานใหม่เพราะงานไม่ดีคุณก็ไปหาที่อื่นมันก็จะวนลูปอยู่อย่างเงี้ยนะไอ้ดิวบอกเลยว่าสมัยนี้หมอลำไม่เหนื่อยเหมือนเมื่อก่อนแต่หมอลำสมัยนี้คือเปิดกว้างทั้งโลก ทั้งเรื่องเนาะเรื่องของโลกดนตรีนะครับแล้วก็เรื่องของการใช้ความเข้าใจอคติอะไรแบบนี้อย่ามาใช้เอาไปไกลๆเอาไปห่างๆนะครับอคติกับคนที่ไม่รักเนี่ยก็คืออยู่โซนเดียวกันแต่ หมอลำสมัยนี้นะครับคือมีความเข้าใจและมีความรู้ว่า ต้องทำยังไงแล้วก็ต้องใช้ชีวิตยังไงมีแผนมีขั้นตอนทุกอย่างจะประสบความสำเร็จสมัยนี้หมอลำไปถึงเมืองนอกเลยใช่ไหมฮะไปเล่นที่เมืองนอกแต่สมัยก่อนอาจจะแบบว่าแค่ชิมลางหรืออาจจะแค่แบบ ค่อยๆที่จะศึกษา คิดค้นพัฒนา เพราะว่าสมัยนี้ถ้าเทียบกับสมัยก่อนมันแตกต่างกันเยอะนะ บอยศิริชัยเป็นหัวหน้าวงบอยก็แต่งตัวดีขึ้นนะครับชุดที่มีแบรนด์แบรนด์ก็อยากจะให้ออกไปนำเสนอในเรื่องของสปอนเซอร์ต่างๆบอยแต่งออกมาแล้วหล่อนะคนชอบ ก็มีชัยไปกว่าครึ่งละในเรื่องของหน้าตาใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าเห็นบอยโพสแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันทำให้หลายคนอ่ะเหมือนกับถูกกระตุ้นอ่ะแล้วก็ หน่วยงานที่อยากจะจ้างบอยใจเกินร้อยนะครับหรือคนที่ชอบจริงๆเนี่ย จ้างเหอะนะเพราะว่า วงเขาเป็นวงที่มีความคุณภาพนะครับ คุณภาพจริงๆนะ บอกเลยว่าถ้าจ้างนะแม่นแล้ว <laughs> นะครับแม่นแล้ว <coughs> นะ อ่ะก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดครับแม่นแล้วถูกต้องหมานหมานปังปังใจเกินร้อยเนาะ ก็สู้กันไปนะครับเพื่อพี่น้องทุกคนที่มีครอบครัวอยู่ด้วยนะครับยังไงบอยศิริชัย นะครับหมอลำหัวใจเกินร้อยก็ยัง เป็นชื่อที่ หลายคนรู้จักมากมหาศาลนะครับเพราะว่าเขาก็สร้างอะไรไว้เยอะเนาะในเรื่องของคุณงามความดีแล้วก็การทำงานอย่างเป็นระบบอาจจะมีผิดพลาดบ้างแต่มันก็ขอให้เป็นประสบการณ์ไว้ละกันนะครับประสบการณ์ทุกคนเจอได้ในระหว่างทางเดินทุกครั้งไม่ว่าจะผิดพลาดตอนสมัยก่อนยุคก่อนหรือจะผิดพลาดตอนสมัยใหม่ยุคใหม่ทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเหมือนเป็นการทดลองอ่ะนักวิทยาศาสตร์ทดลองก็ยังผิดเลยใช่ไหมครับก็ต้องทดลองจนกว่าจะประสบความสำเร็จนะแล้ววิเคราะห์ครั้งนี้นะฮะไอ้ดิวบอกเลยว่าที่ออกมาพูดเนี่ยคือเราตั้งใจว่า เราอยากให้พ่อบอยเนี่ยมีเหมือนกับพนักงานหรือคนที่อยู่ในวงเนี่ยช่วยพ่อบอยนะในการที่จะลงบ้านฟ้าเยอะๆโปรโมทเยอะๆแล้วก็ทำให้คนรู้จักวงใจเกินร้อยนะครับเพราะว่าวงนี้คือฆ่าไม่ตายฆ่าไม่ตายนะฮะแล้วก็อยู่มานานมากๆนะครับอ่ะระหว่างพูดก็ ขอดื่มน้ำก่อนละกันนะสำหรับวันนี้นะครับ <laughs> แค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวคอจะแห้งนี่คอเริ่มแห้งหมดแล้วเนี่ยเริ่มแบบนะ เริ่มแบบเรียกอะไรอ่ะคือลิ้นแบบไม่โดนน้ำอ่ะนะครับ <laughs> โอเคสวัสดีครับ